นี่มาดูกันใกล้ๆหอมมาก มีไข่มดแดงแล้วก็แกงผักหวาน ผักหวานเป็นผักที่สุกง่ายมากนะครับใส่ไปแป๊บนึงเดี๋ยวก็สุกแล้ว
มันก็สุกแล้วเนี่ยไข่มด
ไข่มดแดงนี่ก็สุกง่ายเพราะใส่ไปปุ๊บก็สุกเลยขอชิมสักหน่อยเถอะ
แดง ใส่อะไรสักอย่างเดียว
ผัด น้ำปลา นิดๆปลาหอม เผ็ดดีจังแซ่บเวอร์ครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยเปรี้ยวอร่อยดี พริกแกงเผ็ดเราเนี่ยที่เราจะไม่ใส่พวกชูรสไม่ใส่น้ำปลาไม่ใส่อะไรเยอะเพราะว่าพริกแกงเราจะใส่ พริกแกงเราก็จะตำโดยการใช้ ปลาร้าแล้วก็กะปิแล้วก็เกลือลงไปแล้วนะคะก็ทำให้ความเค็มเนี่ยมันอยู่ในพริกแกงอยู่แล้วเราก็แค่เติมน้ำมะขามลงไปในน้ำพริกแกงน้ำแกงกับ เพิ่มน้ำปลาหอมนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะเพื่อให้กลิ่น มันหอม อันนี้ก็สุกแล้วปิดแก๊ส นี่เป็นไง น่าทานไหมครับท่านผู้ชม รับรองว่าคนที่ได้ดูคลิปวิดีโอการทำอาหารมื้อนี้จะต้องน้ำลายไหลตามแม่ครัวกันแน่ๆเพราะแม่ครัวนี่ไหลไปหลายรอบแล้วทำไปไหลไป เยี่ยว <laughs> อั้นมานาน เห็นไหมดูนี่ ไข่ก็คือไข่อะค่ะท่านผู้ชม ไข่เป็นไข่ โอเคสำหรับคลิปนี้นะขอขอบคุณนะครับแม่ครัวทัดดาวจากบ้านข้างๆที่มา ช่วยพ่อครัวทำ แกงไข่มดแดงนะครับ ขอบคุณครับ